ค่ะสำหรับการล้างมือนะคะ เพื่อเข้าช่วยเคส minor surgery นะคะ หรือว่าทำหัตถการ minor surgery หรือว่าการถอนฟันก็ตามนะคะ เราจะล้างมือด้วยวิธีการเดียวกันนะคะ ก็คือการล้างมือ 7 ขั้นตอนอย่างน้อย 30 วินาที เพื่อให้มือเราปราศจากเชื้อแล้วก็พร้อมกับการทำหัตถการค่ะ
เวลาที่เราเปิดเซตนะคะ ก็จะสังเกตว่าเราจะต้องระมัดระวังไม่ให้เวลาที่เปิดเนี่ยเราเอามือไปสัมผัสด้านในของเซตนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเปิดเซตเสร็จเนี่ยจะเห็นว่าเวลาที่เราแกะถุงมือลงไปเนี่ยมือเราจะอยู่สูงนิดนึง เพื่อไม่ให้มือเราไปสัมผัสข้างในเซตนะคะ
ค่ะก็เดี๋ยวพี่เอมี่นะคะ จะสาธิตวิธีการล้างมือก่อนการทำหัตถการให้พวกเราดูค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็เปิดน้ำก่อน แล้วเราก็ล้างมือให้พอเปียก นะคะ แล้วเราก็ปิดน้ำนะคะ แล้วเราก็กดน้ำยาล้างมือเลย ในขั้นตอนการล้างมือเนี่ย เราจะล้างมือนาน 30 วินาทีนะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ step 1ก็คือเราเอาฝ่ามือถูกันนะคะ แล้วก็เอาฝ่ามือถูหลังมือ ตรงบริเวณซอกนิ้วทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ step ที่ 3 เราจะนำฝ่ามือถูฝ่ามือนะคะ แล้วก็ซอกนิ้วทางด้านใน ทั้งสองด้าน step ที่ 4 เราก็จะนำหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ทั้งสองด้านนะคะ step ที่ 5 เราจะถูนิ้วหัวแม่มือนะคะ ทั้งสองด้าน step ที่ 6 เราจะใช้ปลายนิ้วมือถูฝ่ามือทั้งสองด้านนะคะ และ step ที่ 7 ก็คือเราจะถูรอบๆข้อมือนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ข้อศอกในการเปิดน้ำนะคะ กลับมา แล้วก็ล้างมือให้สะอาด มาถึงบริเวณตรงข้อมือที่เราถูสบู่ไว้ด้วยนะคะ พอเราล้างมือสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะปิดตัวก๊อกน้ำด้วยข้อศอกนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการ contaminate แล้วก็ยกมือตั้งขึ้นนะคะ แบบนี้เลย หลังจากที่เราล้างมือเสร็จนะคะ เราก็จะพร้อมไปทำหัตถการโดยที่เราจะไปเช็ดมือแล้วก็ใส่ถุงมือในเซตของเราค่ะ ในขั้นตอนของการเช็ดมือนะคะ เราก็จะหยิบผ้าเช็ดมือขึ้นมานะคะ ที่ชาย แล้วก็ถอยตัวออกไปจากเซตนะคะ แล้วเราก็จะเช็ดมือทีละด้าน โดยที่การเช็ดมือเนี่ยเราก็จะต้องระมัดระวังไม่ให้ตัวปลายผ้าเช็ดมือเราเนี่ยมันตกลงมาในเซตหัดที่เราใช้ทำหัตถการ เราเช็ดมือด้านหนึ่งด้วยผ้าด้านหนึ่งนะคะ เมื่อเราเช็ดเสร็จเราก็จะกลับผ้าโดยจับชายด้านล่าง ของผ้านะคะ แล้วก็หมุนใช้ผ้าที่เรายังไม่ได้เช็ดนะคะ เช็ดมืออีกด้านหนึ่ง เมื่อเราเช็ดมือเสร็จนะคะ เราก็จะทิ้งตัวผ้าเช็ดมือนี้ออกไปข้างนอกเซตผ่าตัดของเราค่ะ แล้วก็ทำการสวมถุงมือค่ะ วิธีการสวมถุงมือนะคะ เราต้องระมัดระวังในการจับตัวซองถุงมือให้เราจับแค่บริเวณซอง แล้วก็อย่าไปโดนพวกเซตต่างๆนะคะ เราก็จะเห็นว่าเราเปิดถุงมือออกมา เป็นด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวานะคะ แล้วก็ทำการจับใส่ถุงมือนะคะ เริ่มจากด้านขวาก่อน โดยจะสังเกตเห็นการจับถุงมือนะคะ เราจะจับเฉพาะด้านในของถุงมือ แล้วก็สวมถุงมือเข้าไป ลักษณะการใส่ถุงมือแบบนี้เราเรียกว่า Open Technique นะคะ เพราะว่ามือเราเนี่ยจะอยู่ออกนอกจากเสื้อกาว แล้วก็เมื่อเราใส่ถุงมือด้านขวาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถใช้มือด้านขวาเนี่ยช่วยในการสวมถุงมือด้านซ้ายได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็สอดนิ้วเข้าไปได้เลย เพราะว่าตอนนี้มือด้านขวาเรามีถุงมืออยู่แล้ว เราก็สอดนิ้วเข้าไป แล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ให้มือที่เราสวมถุงมือแล้วเนี่ยไปโดนบริเวณแขนเสื้อนะคะ หรือว่าไปโดนบริเวณผิวหนังของเราที่ไม่ได้ทำการล้างนะคะ นี่ก็จะเป็นอันเสร็จนะคะ พร้อมที่จะไปทำหัตถการ ค่ะ เราก็จะมาดูวิธีการใส่ถุงมือด้วยวิธีการ Open Technique กันอีกรอบนะคะ หลังจากที่เราล้างมือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเปิดซองถุงมือออกในเซต sterile นะคะ ก็จะเห็นว่าเปิดมาชั้นแรกเนี่ย เราก็จะรู้เลยว่าอันนี้คือด้านซ้าย แล้วก็อันนี้คือด้านขวาหันเข้าหาตัวเราเอง แล้วเราก็เปิดซองออกนะคะ บางทีถุงมือมันอาจจะติดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้เราก็ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ เราเริ่มใส่นะคะ จากด้านขวาก่อนก็ได้ มือเราล้างมือแล้ว เราสามารถจับถุงมือได้เฉพาะในส่วนที่มันเป็น ที่อยู่ที่อนาคตมันจะไปเป็นด้านในของถุงมือนะคะ อันนี้กลับพลิกกลับเข้ามาก่อนปึ๊บ นะคะเราก็จับตรงนี้ได้เลย พอจับแล้วนะคะ เราก็หงายมือด้านขวาขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่ามันก็จะพอดีกันกับถุงมือที่เราจะใส่ เราก็ทำการสอดมือเราเข้าไปนะคะ ตามนิ้วเลย โดยที่มือเราอีกด้านนึงเนี่ยจับแค่บริเวณขอบของถุงมือด้านในนะคะ แล้วก็ลูดขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการใส่ถุงมือทางด้านซ้ายนะคะเช่นเดียวกันเราหงายมือขึ้น ในด้านนี้เนี่ยเราสามารถใช้ถุงมือที่เราใส่ถุงมือ sterile แล้วเนี่ยจับถุงมือได้ทุกบริเวณเลยนะคะ เพื่อทำให้การใส่ง่ายขึ้นแต่ต้องระมัดระวังไม่ให้มือเราเนี่ยไปโดนกับมือด้านซ้ายนะคะเราอาจจะสอดเข้าไปได้อย่างนี้นะคะแล้วก็ปิดลงมาปึ๊บ นะคะแล้วก็ใส่ให้ถุงมือเนี่ยกระชับกับบริเวณข้อมือเรานะคะพอใส่อันนี้เสร็จเนี่ยเราก็เอามือด้านซ้ายเราที่ใส่แล้วเนี่ยมาจับขอบถุงมือนะคะเพื่อใส่ให้กระชับกับข้อมือของเรา เช่นนี้แล้วนะคะก็จะพร้อมในการทำหัตถการหรือว่าเข้าช่วยงาน Minor Surgery แล้วค่ะ